จีนคงยังไม่มีการจีนกับอเมริกาคงยังไม่มีการตกลงเป็นตัวเลขกันนะคะ ว่าเงื่อนไขอะไรมันจะเป็นยังไงเพียงแต่ว่าเป็นเพียงแค่การพบกัน จุดเริ่มต้น พบกันเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์ความตึงเครียดมากกว่าในช่วง สิบถึงสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังไม่มีข้อตกลง ตราบนั้นตัวเลข หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะยังคงเดินหน้าต่อไปตามนั้นค่ะ ชาวอเมริกันเตรียมพร้อมรับแรงกระแทกได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้สินค้าล็อตใหม่ที่ ลงเรือจากจีนไปที่อเมริกาเนี่ย กำลังจะไปขึ้นฝั่งที่อเมริกาและบวกด้วยภาษี หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเกิดผลกระทบเกิดผลพวงต่างๆนานาตามมามากมาย เพราะเขาพบว่าคนที่เขาอยู่ใน ผู้บริหารท่าเรือเขาก็เห็นเห็นแล้วล่ะว่ามันเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไร สิ่งที่เขาพบก็คือของที่ลงเรือมาจากจีนมาอเมริกาเนี่ยลดน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญ และเมื่อมันเป็นแบบนี้สิ่งที่กระทบคืออะไรคะ ของที่เอามาขายเอามา ขายในอเมริกามันก็จะน้อยลง เมื่อของน้อยลงปริมาณความต้องการ อย่างเท่าเดิมแต่ของน้อยลง ราคาสินค้าจะแพงขึ้นแน่นอนนะคะ นี่คือสิ่งที่คนอเมริกันจะต้องต้องเจออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดย นับตั้งแต่ทรัมป์ได้เรียกภาษีสินค้าจากจีนที่นำเข้าไปที่สหรัฐ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การนำเข้าสินค้าจากจีนก็ลดลงอย่างมากค่ะ ซึ่งก็มีการคาดการณ์กันไว้นะคะว่าภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ผู้บริโภคในสหรัฐอเมริกาจะต้องเจอกับราคาสินค้าที่สูงขึ้น รวมถึงปัญหาการขาดแคลนสินค้าบางประเภทด้วย มีข้อมูลจากจีนเซโรกาซึ่งเป็นผู้บริหารผู้อำนวยการบริหารท่าเรือลอสแอนเจลิสค่ะ บอกว่าสัปดาห์นี้สังเกตได้เลยนะคะว่าปริมาณนำเข้าลดลงประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และเรือบรรทุกสินค้าที่กำลังเข้ามาขณะนี้เป็นกลุ่มแรกที่จะต้องเผชิญกับภาษีศุลกากรที่ถูกกำหนดกับจีนและก็ประเทศอื่นค่ะ นั่นจึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ปริมาณสินค้าลดน้อยลงขณะนี้นะคะ เขาบอกว่าการลดลงของปริมาณนำเข้าสินค้าจากจีนในเรือที่กำลังเทียบท่าในขณะนี้อยู่ที่กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยผู้นำเข้าหลายรายได้ยกเลิกคำสั่งซื้อเดิมไปแล้ว เพราะธุรกิจในสหรัฐไม่ต้องการจะจ่ายภาษีสูงๆ ซึ่งอาจทำให้ราคาสินค้าจากจีนเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่านะคะท่าเรือลอสแอนเจลิสคาดว่าจะมีเรือสินค้า แปดสิบ ลำเข้ามาเทียบท่าในเดือนพฤษภาคม แต่ทางจีนเซโรกาก็บอกว่าขณะนี้มีการยกเลิกไปแล้วประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะเดียวกันลูกค้าก็ได้มีการยกเลิกเที่ยวเรือสำหรับเดือนมิถุนายนไปแล้ว สิบสาม เที่ยวด้วยกันนะคะ โดยเขาบอกว่าตอนนี้คุณก็ยังไม่รู้เลยว่าสถานการณ์นี้จะยืดเยื้อไปอีกนานแค่ไหน เพราะฉะนั้นทั้งผู้ค้าปลีกผู้นำเข้าต่างก็บอกกับเขาว่าตอนนี้ ราคาสินค้าพุ่งขึ้นมาประมาณ สอง เท่าครึ่งจากเมื่อเดือนที่แล้วแล้วนะคะ โดยแทนที่จะนำเข้าสินค้ามายังสหรัฐ บางร้านค้าปลีกก็เลือกที่จะจ่ายเงินเพื่อเก็บสินค้าของตัวเองเอาไว้ในคลังสินค้าที่จีนก่อน เนื่องจากวันถูกกว่าการจะต้องมาจ่ายภาษีศุลกากรนะคะ อันนี้ก็เขาก็บอกว่าการลดลงผลที่จะเกิดขึ้นตามมาคืออะไร ก็คือว่าสินค้าที่มันลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนตู้สินค้าหมายถึงสินค้าที่มาถึงก็น้อยลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งนี่แหละมันจะกระทบไปถึงสินค้าคงคลังที่อยู่ทั้งหมด และจากนั้นคุณก็จะเห็นภาพของความขาดแคลนของสินค้า และนั่นจะเป็นช่วงเวลาที่ราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้นค่ะ และถ้าสถานการณ์ยังคงเป็นแบบนี้ต่อไปไม่กี่สัปดาห์ ร้านค้าปลีกก็จะขายสินค้าที่อยู่ในสต็อกของตัวเองจนหมด และในช่วงหน้าร้อนคุณจะเห็นการขาดแคลน และบนเชลฟ์ก็จะไม่มีของอะไรเลย นี่เป็นการคาดการณ์ที่เขาคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในเวลาไม่นานนี้ในสหรัฐอเมริกานะคะ